จ้าพามาเบิ่งแม่ปอกหน่อไม้เนาะแม่ต้อยปอกหน่อไม้อ้าวหน่อไม้จังใดมาน้อยใหญ่แต่ยายเอามาแต่ใส่โพดแทนปาด
เอามาแต่สวน
ว่าไปแต่สะอ่อนแท้ปื๊ดโถ
พูดล่ะ พูดล่ะ พูดล่ะ
หน่อไม้ยักษ์ด้วยเนี่ยเนาะ
ให้เพิ่นไปแล้วสองนอ
ดีเอาปอกให้เบิ่งแน่ปอกแบบใดวิธีปอกง่ายๆอือ
ปอกกันเฮ็ดแบบนี้นี่ ขีดลงมาแบบนี้
อ๋อ
อืมแล้วก็เอามือมันออกแบบนี้
โอ้
นี่บ่ยาก
มันมันน้อยใหญ่เนาะมันปอกยากเนาะต้องเฮ็ดต้องกรีดก่อนติมันบ่
น้อยไง นี่ กรีดกรีดก้อนแล้วก็ตัดปลายมันออก
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่ตัดปลายมันออก้
โอ ฉลาดเนาะฉลาดฉลาด
แล้วก็ ฉีกลงมา
โอ้สิได้เฮ็ดน้ำเด้เนี่ยเนาะ
ฉีกลงมาเดี๋ยวมือแกะเลยแบบนี้
โอ้ปาดปาด
นะบ่ยากเฮ็ดแบบนี้ปอกง่ายๆนี่นี่นี่
ฉลาดมากเลย โอ้เฮ็ดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
นี่หน่อใหญ่ๆนี่เสร็จแล้วเขาก็
ง่ายดีข้าวเดียวเนาะ อืม
ทำความสะอาดออก เอาไอ้สีดำๆออกเขาว่าเอา
ดีเสียไปเฮ็ดหยังล่ะจ้าเนี่ย
เฮ็ดน้ำไม้ซิ่ง
โอ
น้ำไม้น้ำไม้สมมีหลายแล้วประเทศเฮ็ดน้ำไม้ซิ่งแต่เด็ด
้ ดีปะทั่วเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเนาะหน่อไม้ติ่งก็เฮ็ดหลายแต่หอยหลายย่ายอยู่นี่
เอาไว้ขายขายก็ได้กินก็ได้แจกพี่แจกน้องไปกันด้วย
โอ้ เอ อืม
บ้านเขาอ่ะนี่
โอ
ทำนี่ด้วยนี่ทำความสะอาดออกอ่าเรียบร้อยแล้ว
้เรียบร้อย ป้าดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดน้ำได้แบบเนี่ยเฮ็ดง่ายหลายอืมจะไป
นี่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 ไม่ยากเฮ็ดง่ายๆนี่
จะไปมัวปอกธรรมชาติแบบธรรมดาเหรอเฮ็ดยากอันเจ็บมือน้ำเนาะ
ฟันเลยฟันปลายมันนี่ฟันปลายมันออกแล้วเขาก็เอามีดกรีด
โอ้
กรีดแบบนี้อืมกรีดแล้วเขาก็แกะ
อืมอ๋อกรีดกรีดจักทางจ้าเนี่ย
ครั้งเดียว
โอ้ว่ามันกรีดตองทาง
กรีดครั้งเดียวนี่ซ้ำนี่แหละนี่
แบบนั้นเหรอวะติ
อืมอืมกรีดแล้วเขาก็ดึงออกอืม
อ๋อ
นั่น โหก็ยากแต่มีดมันพอคมปานใดก็เลย
โอ้
โอ้ <laughs>
เก็บมือได้เลยยายนะ
เก็บดอก
ติ
มือแข็งแรงอยู่แล้ว
โอ้เก่งมากเก่งมาก
อืมอืม
โอ้เป็นตาเอาไปเฮ็ดอยู่นี่น้ำแนววิธีปอกหน่อไม้อะเนาะ
ไม่ยากอืมกรีดออกกรีดออกฟันออกก็ได้บ่ยากยากแล้วแต่
อ๋อ อ๋อ ปาดพอลายนี้เนาะพอพออีหยังมาออกดีแท้เนี่ยลายกอบันไดหน่อไม้อะยาย
ได้ ได้น้องไม่น้อยนี่อันนี้ก็สิเฮ็ดเผา
โอ้
เผาเฮ็ดน้ำไม้ซิ่งคือกัน
เคียนเคียนแกงเคียนหมกเนาะจ้ะเนาะ
แม่นเผาซะก่อน
พอพอ
เผาซะก่อนเขาจึงสิเอาไปเฮ็ดได้จ้ะเผาแล้วเขาก็เอาไปแกะเปลือกล้างให้สะอาดแล้วเขาก็
โอ้เผาซะก่อน อืม เอาไปเคียน
ฟันเอาแต่ขนาดพอดีพอดีเนี่ยเขาก็ใส่ถุงแล้วก็ไปนึ่ง
อืม
เผาซะก่อนเด้
โอ้เผาก่อน
เออ ไปนึ่งอีกสามสิบนาที
โอ้เคยเอ่อยายเคยเฮ็ดตั้งแต่
เออ เอาแบบสดก็เฮ็ดได้
แต่บ่บ่เผาเนาะบ่เผาก็ได้เฮ็ดอะ
แบบสดก็ได้แต่ว่าเขาว่าแบบเผามันที่เก็บได้โดนกว่ากันงามกว่ากันเหลือง
จ้า จ้า หูจักวิธีแล้วเนาะจ้าเนาะหูจักวิธีแล้วจ้าโอ้สวยสวยสวย
เหลืองอุ้ยหุย นี่บอกให้เบิ่งนี่น้องใหญ่ๆนี่ จ้า
หูจักวิธีแล้วทำนี่แหละเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เข้ามาชมคลิปเนาะคลิปหน้าสิเฮ็ดให้เบิ่งไหมเนาะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
อืม